สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้ตั๊กจะมาพูดถึงเรื่องคนท้องกับอาการท้องอืดนะคะ อาการท้องอืดเรออึดอัดอาหารไม่ย่อยเนี่ยเป็นกันมากนะคะ ในช่วงท้อง ในช่วงตั้งครรภ์แรกๆนะคะ ก็คือท้องอ่อนๆนั่นเอง เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของร่างกายหลายอย่างนะคะ ในเรื่องของฮอร์โมนที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ทำให้คุณแม่มีอาการแพ้ท้องอึดอัดแน่นท้องลมในท้องเยอะ และเกิดอาหารไม่ย่อยค่ะ เป็นเพราะว่าระบบการย่อยอาหารของคุณแม่ทำงานได้ช้าลงนะคะ ไม่เหมือนตอนที่ร่างกายปกตินะ นอกจากนี้นะคะ การที่มดลูกขยายตัวมากขึ้น ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณแม่เกิดอาการอึดอัดแน่นท้องค่ะ เพราะว่ามดลูกที่ขยายนะคะ ก็จะไปบดเบียดอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายทำให้มันทำงานเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองค่ะ อาหารที่คุณแม่ตั้งครรภ์อ่อนๆต้องเลี่ยงนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มีอาการท้องอืดก็คือ ข้อหนึ่งเลยค่ะ ผักนะคะ ผักบางชนิดทำให้คุณแม่ท้องอ่อนๆเนี่ยมีอาการท้องอืด อย่างเช่นกะหล่ำปลี หัวหอม กะหล่ำดาว กะหล่ำดอกบรอกโคลี หน่อไม้ฝรั่ง ข้าวโพดนะคะ ผักพวกนี้มีส่วนทำให้คุณแม่ท้องอืด ช่วงตั้งครรภ์แรกๆเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ ข้อสองค่ะ ผลิตภัณฑ์ธัญพืชเต็มเมล็ดที่ไม่ผ่านการขัดสีอย่างเช่นข้าวโอ๊ต แล้วก็พวกถั่วต่างๆนะคะ ข้อสามค่ะ ผลไม้นะคะ บางตัวทำให้คุณแม่มีอาการท้องอืดอย่างเช่นลูกแพร ลูกพรุน แอปเปิ้ล พีข้อสี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์จากนม เช่นนมไอศครีม ชีส และห้าน้ำอัดลมและน้ำผลไม้ก็มีส่วนทำให้คุณแม่เกิดอาการท้องอืดนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ผักผลไม้ธัญพืชที่ว่าไปเมื่อครู่นี้คุณแม่สามารถกินได้แต่ต้องบริโภคไม่มากจนเกินไปนะคะ อย่ากินจนเพลิน เพราะว่าอาการท้องอืดแน่นอึดอัดท้องอาหารไม่ย่อยจะตามมาค่ะ คุณแม่ต้องหัดสังเกตอาการท้องอืดหลังกินอาหารด้วยนะคะ ว่าเรากินอาหารชนิดไหนทำให้คุณแม่มีอาการท้องอืดค่ะ เพราะแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ บางคนสามารถกินถั่วได้ บางคนกินไม่ได้เลยกินแล้วท้องอืดนะคะ คุณแม่ต้องหมั่นสังเกตอาการตัวเองด้วยค่ะ โดยทั่วไปอาการท้องอืดนะคะ มักจะเกิดขึ้นหลังจากกินอาหารไปแล้วประมาณหกชั่วโมงค่ะ วิธีบรรเทาอาการท้องอืดของคุณแม่ท้องอ่อนนะคะ เมื่อมีอาการท้องอืดแล้ว สามารถบรรเทาด้วยด้วยการข้อหนึ่งเลยค่ะ คุณแม่นะคะ ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง โดยเริ่มจากการเคี้ยวอาหารให้ละเอียด เคี้ยวนานๆนะคะ ก็จะเป็นการช่วยให้กระเพาะย่อยอาหารได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อสองนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด โดยเฉพาะอาหารเผ็ดนะคะ อาหารเผ็ดจะยิ่งมีผลต่อการท้องอืดไม่สบายท้องได้ค่ะ ข้อสามนะคะ คุณแม่ต้องเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงอาหารทอดอาหารมันนะคะ อาหารทอดๆจะเป็นอาหารที่ทำให้คุณแม่มีอาการท้องอืด เพราะว่ามันย่อยยากค่ะ ข้อสี่นะคะ อย่าปล่อยให้ท้องว่าง เมื่อท้องว่างจะทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะนะคะ แล้วก็ก่อให้เกิดอาการปวดท้องระหว่างตั้งครรภ์ได้ด้วยค่ะ ข้อห้านะคะ ควรกินอาหารครั้งละน้อยๆ แต่เน้นการทานหลายๆครั้งในแต่ละมื้อนะคะ อย่ากินเยอะในมื้อเดียว เพราะว่าจะทำให้คุณแม่อึดอัดแน่นท้องมากค่ะ ข้อหกนะคะ บรรเทาอาการแพ้ท้องได้ด้วยการจิบน้ำขิงอุ่นๆค่ะ การจิบน้ำขิงอุ่นๆนะคะ จะทำให้คุณแม่เนี่ยมีอาการอืดท้องแน่นท้องลดลงค่ะ ทริคที่สำคัญนะคะ คุณแม่หลังจากกินข้าวแล้วอย่าเพิ่งนอน อย่าเพิ่งนั่งทำอะไร ให้ลุกเดินสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ จะช่วยให้คุณแม่อาการท้องอืดลดลงได้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ คุณแม่มีอะไรสงสัยไม่เข้าใจยังไง คอมเมนต์ได้ที่เพจแม่ลูกสตอรี่นะคะ เพราะข้อความไม่สามารถคอมเมนต์ได้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ